สวัสดีนะครับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับมาส่องตามเซียนบ้างนะฮะ ส่องเส้นน้ำตกนะครับส่องเส้นแตกต่างๆที่เกิด ขึ้น นะฮะว่าพระรอดพิมพ์ใหญ่นะฮะเส้นแตกต่างๆที่เล่ากันมาเส้นน้ำตกนะครับนะฮะซึ่งลักษณะ ที่เกิดขึ้นนะครับ นะฮะ ให้เห็นชัดๆนะครับดูใต้เข่านะครับ เขาจะเหลือ เหลี่ยม ที่เป็นเส้นน้ำตกไว้อยู่นะครับนะฮะด้านใน นะครับโอ้หันไม่เจอ นะครับ สังเกตยากไปหน่อยนะครับด้านนอกนะครับนะฮะ มีรอย นะฮะมีรอยขุดรอยเซาะพิมพ์นะครับ นะฮะที่เป็นสันเป็นรอนเป็นเส้นน้ำตกนะฮะเป็นรอย ที่เกิดขึ้นจากการเซาะพิมพ์ นะครับด้านข้างนะครับโอ้ยไม่ชัดเลยนะฮะรอยครูดมีไหม นะครับ ประเด็นที่อยากนำมาให้ดูมากที่สุดคือนะฮะเหลี่ยม ใบโพ ข้าง ซ้ายขององค์พระอยากให้เห็นเหลี่ยมนะครับอยากให้เห็นฐานของเหลี่ยมใบโพ นะครับว่ามุมเหลี่ยมเขาวางไว้ยังไงนะครับทุกเม็ดที่มีอยู่ สามสี่ ใบ นะครับเห็นเหลี่ยมทุกใบมีมุมนะฮะมีมุมมีเหลี่ยมมีฐาน นะฮะ นะครับ สังเกตนะครับว่า พระ ที่เกิดเส้นน้ำตกนะฮะเกิดจากอะไร นะครับทิ้งภาพนิ่งๆนะฮะดู หลวงปู่พิมพ์ใหญ่นะครับสวยงามนะครับ